สวัสดีครับ พบกับผมช่างไมโครนะครับ วันนี้จะมาแชร์เทคนิคกันขอบอีกแล้วนะครับใช้คำว่าอีกแล้วนะฮะเพราะเคยทำคลิปกันขอบแบบนี้ไปแล้วนะครับผมอันนี้จะมาทำซ้ำนะครับสำหรับใครที่ยังไม่เคยดูนะครับอันนี้ช่างไมโครจะกันเป็นจอนแหลมๆนะครับเริ่มต้นจากการกำหนดจุดก่อนด้วยการบาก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 แบบนี้นะครับเพื่อกำหนดจุดว่าเราจะโค้งประมาณไหนจะกินเข้ามาในจอนเยอะมากน้อยแค่ไหนนะครับสำคัญมากๆเลยสำหรับใครที่ฝึกกันขอบกันจอนแหลมเนี่ยส่วนมากชอบเตลิดแนะนำให้กำหนดจุดก่อนแล้วค่อยลากตามจุดจากนั้นนะครับมาเก็บบริเวณส่วนโค้งใกล้ๆกับใบหูแล้วก็เชื่อมจอนให้มันดูแหลมแบบนี้นะฮะวิธีนี้ผมว่าง่ายที่สุดแล้วสำหรับการกันจอนแหลมนะครับหลายๆคนยังจับทางไม่ถูกลองใช้วิธีนี้ดูนะครับวิธีนี้อาจจะช่วยคุณได้นะครับไปนะครับเรามาในส่วนของหลังใบหูนะครับใช้นิ้วชี้กดนะครับอย่าใช้นิ้วโป้งนะฮะถ้าใครใช้นิ้วโป้งกดกดได้นะครับแต่บางทีเวลาเราทำงานน่ะ
ต้อง อัน บาก จุดเนี้ย หรือว่า ช่างไมโครนะครับ นะครับ ต่อไป
มันจะมีการไปกีดขวางนิดนึงเวลาเราทำงานนะครับแนะนำให้ใช้นิ้วชี้กดนะฮะจะทำงานได้ง่ายกว่านะครับผมพอลากส่วนโค้งหลังใบหูเสร็จแล้วนะครับเราจะมาลากจากด้านล่างขึ้นไปเชื่อมนะครับแบบนี้เลยนะครับ ทำแบบง่ายๆ easy easy แบบนี้นะฮะไปลองฝึกทำกันดูนะครับสำหรับใครที่ยังกันขอบไม่เป็นหรือว่ากำลังฝึกกันขอบอยู่ช่างใหม่ๆนะครับแนะนำให้ดูคลิปนี้แล้วลองไปทำตามดูนะครับใครทำได้บอกได้ใครทำไม่ได้อย่าบอกนะครับแล้วเรียบร้อยนะครับจากนั้นเราก็จะใช้ตัวโกนหนวดนะครับเก็บลูกผมบริเวณนะครับ
เสร็จแล้ว
ที่เรากันขอบไว้เมื่อกี้ที่มันยังไม่ค่อยเกลี้ยงนะครับใช้ตัวโกนหนวดของ Babyliss Pro รุ่น เอฟ เอ็กซ์ วัน อันเนี้ยเก็บออกไปเลยนะครับอ้อลืมบอกไปปัตเตอร์เลียนกันขอบก็ใช้ตัว เอฟ เอ็กซ์ วัน นะครับ สีเทาสวยงามมากๆนะครับเสร็จแล้วหันมาให้ดูหน่อยเป็นไงเส้นคมเนียนดีมากเลยนะครับผมใครชอบเทคนิคดีๆแบบนี้กดไลค์กดแชร์ให้ช่างไมโครด้วยนะครับขอบคุณครับ
นี่กันขอบ